นั่นน่ะพอเชื่อพระพุทธเจ้า พระบิดาของตัวเอง ไม่ได้เชื่อคนอื่นนี่ เพราะเราก็บวชเหมือนกันนี่บวชตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ แต่พรรษามากพรรษาน้อยก็บวชตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า คิดว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐงั้นเลย พรรษามากแล้วคิดว่าจะเลิศประเสริฐงั้นเลย หรือพรรษาน้อยก็คิดว่าตัวเองเลิศประเสริฐงั้นเลย นั่นน่ะต่างไปก็ต่างบวชตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละบิดาของตัวเองนั่นน่ะ อย่าไปว่าเพิ่นนะ นั่นเป็นครูบาอาจารย์เป็นพระเถรานุเถระอ้าว พระเถรานุเถระก็เอาพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาไม่ใช่หรือ นั่นน่ะ อย่าไปว่าเพิ่นนะนั่นถึงเพิ่นจะบวชไม่นานแต่เพิ่นจ้างบริมามากคนหลั่งไหลไปกราบไปไหว้ โดยปัจจัยสี่เทิดทูนไว้เป็นพระมหาเศรษฐีแล้ว บวชใหม่นี้เอาไม่ได้เอาพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเลยไม่ได้เอาเป็นบิดาเหรอหรือว่าไง หรือตัวเองเลยเป็นพระเจ้าเอง นั่นเอาแต่นั้นเลยเป็นเครื่องวัดนะ พวกเราก็เลยมาทะเลาะกัน ที่หลวงปู่พูดเพื่อต้องการความสามัคคีนะ ไม่ได้ว่านะ ไม่ได้ว่าครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ ถ้าครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้หรืออุบาสกกากลุ่มนั้นกลุ่มนี้เป็นของเทย่อมที่จะรวมตัวกัน เป็นปึกแผ่นแน่นหนาปกป้องหลักพระวินัยของพระ ปกป้องหลักคำสอนที่เรียกว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นเลยเป็นปึกแผ่นแน่นหนา ไม่ยอมให้กองทัพอธรรมเข้ามาทำลาย นั่น เหมือนพระนาคเสนเถระปกป้องพระพุทธศาสนาช่วง500 ปีหลังพุทธปรินิพพาน ในด้านไหนล่ะ เก่งไหมล่ะ เพียง5 6 7 พรรษาแค่นั้นเอง มีแต่ธรรมมีแต่วินัยล้วนๆ พระเจ้ามันอยากยังไงก็เอาอย่างนี้ ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องใดๆ พูดขึ้น มีสติอยู่ทุกเมื่อ บรรลือสีหนาทอยู่ทุกเมื่อ ไม่ได้มีคำว่าขาดตกบกพร่องใดๆ เหม็นกองทัพธรรมจะเข้ามาฆ่ามาทำลายมาหาเรื่องหาหลาวก็เป็นปกติ เพราะไม่ออกจากฐานแห่งคุณงามความดีที่สร้าง นั่นเป็นอย่างนั้น เลยจะแพ้มารอย่างนั้นเลยหรือจะยอมมารอย่างนั้นเลย มีแต่จมกับจมนะ เนี่ยนะและบุญเกิดขึ้นได้ยังไงหลวงพ่อจะถาม บุญของพวกเราที่ทำบุญอย่างนี้นี่เกิดขึ้นด้วยการทำลายหลักพระวินัยเหรือ ทำลายหลักคำสอนของพระเจ้านั่นเลย คิดว่าจะได้บุญเหรือ หลวงปู่ก็จะถามเลยนั่นน่ะ พระกิมลาบเลือดก็เอาลาบเลือดไปทูลถวายคิดว่าจะได้บุญงั้นเหรอ หลวงปู่ก็จะถามเลยนั่นน่ะ พระกินเหล้าก็จะเอาเหล้าไปถวายงั้นเลย พระกินข้าวทุกเวลาก็จะเอาข้าวไปถวายอย่างนั้นเลย หรือยังไงอ่ะ พระจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองก็จะไปสาธุการว่าท่านถูกอย่างนั้นเหรอ พระขุดดินดาหญ้า ก็จะไปสาธุการว่าท่านทำถูกอย่างนั้นเหรอ หลวงปู่ก็จะถาม กองทัพธรรมนี่ หรือยังไง หลวงปู่ไม่โซกทานนะ หลวงปู่ขอเป็นลูกที่ดี สากยบุตรพุทธชิโนรสบุตรของพระพุทธเจ้า เสื่อมไปมากนะเรื่องพระวินัย มีแต่เรื่องลาภสักการะเข้ามาเกยไกลเปยเกยไปเหยียบย่ำทำลายเหยียบพระพุทธเจ้าจมในแผ่นดินโน่น คือเหยียบธรรมเหยียบวินัย หรือยังไง ถ้าใครค้านก็แสดงว่านั่นเนี่ยเป็นพวกกองทัพธรรมละ ใครจะเป็นผู้ตกนรกเห็นนรกหรือยัง หลวงปู่พูดตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าพระต้องเป็นอย่างนี้ พระอปีต้องเป็นอย่างนี้พระดีต้องเป็นอย่างนี้ แยกแยะให้มันถูกที่ นี่พวกเราเนี่ยไม่ได้สนใจใยดีกับพระพุทธเจ้าเลยนะ พึงพอใจกับพระรูปนี้ ท่านจะชั่วท่านอะไรก็ตาม ท่านต้องการข้าพเจ้าเป็นเมียข้าพเจ้าก็จะเทินทูลถวายให้ไปนอนในห้องคอยก็ฉันศรัทธานี่ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ แต่อย่ามายุ่ง อย่ามาทำลายศาสนา ซัดกันให้มันพออยู่ที่ไหนก็พากันไป แต่สถานที่ ที่เลิศที่ประเสริฐที่เรียกว่ากองทัพธรรมคือธรรมคือวินัยนี่ ห้ามมายุ่ง นี่ที่พูดนี้อยากจะเห็น หมู่คณะครูบาอาจารย์รวมตัวกัน มากน้อยแค่ไหน ก็ยังดีกว่าเพิกเฉย จังมันเถอะเราดีแล้วเราจะพูดทำไม ดูแลตัวเองนะอ้าวก็ดูแลตัวเองตลอดนี่ นั่นน่ะ ดูตัวเองตลอดว่า เป็นคนดีหรือไม่ หลบๆสั้นๆนั้นหลบๆสั้นๆอย่างนั้นพวกเธอคิดว่าพวกเธอเป็นคนดีเหรอ หลวงปู่จะถาม นั่นน่ะ ในประเทศศรีลังกาในสมัยนั้น คุณอานันทะนี่ออกมาสู้ ระดับไหนล่ะ พระก็บอกโอ้อย่าเลยได้แผ่เมตตาไปเถอะ พระเราหลบเราซ่อนนี่แหละ เป็นพระก็ต้องสำรวม อย่าไปพูดอย่าไปอะไรที่ก้าวร้าวคนนั้นคนนี้ นั่งหลับหูหลับตาแผ่เมตตาไปนี่แหละลูกหลาน เห็นไหมล่ะ ศาสนาเขาก็มาเหยียบเอาที่ เกือบไม่มีพุทธศาสนาในศรีลังกานั่นน่ะ คุณานันทะออกมาที่ ตัวเล็กๆนี่จัดการใหญ่เลยแล้วสู้ ชนิดที่บอกว่าชีวิตแรกชีวิตแรก พวกศาสนาใหญ่ๆศาสนาอื่นนั้นหายเงียบ เก่งไหมล่ะ ไอ้พวกเราถูกสอนอย่างนี้นะ สอนกันให้มันถูกต้องที่ ไม่ใช่ว่าสอนให้หลบซ่อนโดยถ่ายเดียวพุทธเจ้าพาหลบพาซ่อนเด้อ พุทธเจ้าเป็นตัวอย่างให้พวกเราทั้งนั้นเลยนะ คณะสงฆ์สาวกเป็นตัวอย่างให้พวกเราทั้งนั้น มีคณะสงฆ์กลุ่มไหนที่หลบซ่อนในสมัยพุทธกาล ในการออกเผยแผ่พระศาสนาให้แพร่หลายนั่น เรียนกันทุกคนที่นาหรือจะว่าไง ดูตัวเองนั่นก็จะว่าดูตัวเองตลอดว่าตัวเองเป็นลูกที่ดีไหมหรือว่าเป็นลูกขี้ขลาดตาขาว นั่น เป็นลูกที่ดีของพระพุทธเจ้าหรือไม่ สู้เพื่อพ่อไหม ปกป้องพ่อได้หรือไม่ กล้าสละชีวิตเพื่อปกป้องผู้เป็นพ่อคือพระวินัยหรือไม่ ต้องเป็นอย่างนั้น สาธุที่เตือนหลวงปู่ดูแลตัวเองตลอด ถ้าหลวงปู่ขี้ขลาดตาขาวก็แสดงว่าหลวงปู่ไม่ใช่ลูกของพระพุทธเจ้าไม่ใช่บุตรของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ศากยบุตรพุทธชิโนรสหรอก ถึงกาลเวลาแล้วที่พวกเราจะรวมกันนั้น อยากเห็น เหมือนสมัยที่พระเก่งๆโน่นท่านธรรมปาละ นั่น ท่านคุณานันทะ นี่พระในสมัยนั้น ที่เก่ง แล้วก็หลายรูปอยู่นะ ที่บัญญัติไว้เราก็ศึกษาดูอยู่